เรื่องนี้ไปดูตำรวจจับวงไพ่ครอบครัวร้าวเลย
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจตรีสุทธิศักดิ์มนเทียนทองข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในขณะที่ไปเดินชุมชนอยู่ตรวจเยี่ยมเยียนชาวบ้าน
คุณตำรวจตรวจอยู่เรื่องก็มาเลยล่ะ
ลุงตำรวจไปจับวงไพ่หน่อย
อ้าวมีคนเล่นไพ่เหรอเอ้ยนำไปนำไป
ไอ้หนูจริงเด้อ่ะเอางั้นก็ต้องไปสิครับโอ้หนูเจ๋งมากเลยตำรวจก็จับได้ทั้งวงเลยครับวงใหญ่ซะด้วย
ตำรวจมาได้ไงวะเนี่ย
เป็นไงแม่ขอตังค์อยากไม่ให้นี่หนูเรียกตำรวจมาจับเลยต่อไปเวลาขอตังค์ต้องให้นะไม่นั้นเรียกตำรวจมาจับอีกนะ
ฮะ เฮ้ย โอ้อ๋อไอ้ลูกบังเกิดเกล้าไม่ให้ตังค์มันกินหนมมันเรียกตำรวจมาจับแม่เลยเฮ้ยไอ้หนูไอ้แสบเอาซะสะใจเลยโอ้โหเอาเฮ้ยเฮ้ยห้าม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 แล้วโอ้โอ้ยห้ามห้าม โอ้ยไม่รู้จะว่าใครดีไอ้ลูกก็แสบนะแม่ก็ไม่เบาเอาแต่เล่นไพ่ลูกเต้าไม่ดูแต่พูดก็พูดนะแม่ลูกคู่นี้สวรรค์สร้างเลยเหมาะเจาะกันจริงๆ
ก็มีเด็กคนวิ่งมาบอกคุณลุงตำรวจคุณลุงตำรวจไปเลยไปเลยไปจับที่บ้านคนเล่นการพนันอยู่แล้วเสร็จสับเรียบร้อยจับได้หมดดีแล้วเนี่ยขอตังค์อยากไม่ให้ตำรวจมาเลยบอกลุงตำรวจมาจับซะเลยคราวหน้าคราวหลังจะขอตังค์จะได้ให้เท่านั้นแหละแม่ยั่ว และแม่เอาพวกเอาจานเอาอะไรฟางใส่ลูก
เจอแม่กับลูกแบบนี้ไม่รู้จะตีลูกหรือตีแม่ก่อนดี
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีสุทธิศักดิ์มนเทียนทองข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าของเรื่องแจ้งตำรวจจับแม่